หกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่
จำพ่อน้องเรางงล่ะ
พี่พี่เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะจ้ะ
ไป ได้ดีพบคุ้มเงินทอง
ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง
บัดจบปะมันยืน
เป็นแม
เนาะจ้ะ
บอกน้ำสุข่อยซื้อ
่สีเรือนผุดพอง
อีหล่าเฮาก็กำลังเล่นอยู่เทิงเวที
อย่า ได้นองน้ำตาประชัย
เพิ่นมาเล่นกับแก๊งแมวล่าเนาะจ้ะพี่น้อง
รักเขาสุดเสนเมื่อแฟนน้องนอนเคียงใกล้ อาจคิดถึงพี่วันใด จงคิดในใจไว้นอนร่วมเรือน
สุดยอดบ่จ้ะพี่น้อง
อดีตผ่านมาคิดว่าฝันไป ความช้ำระกำมองไม่ จะกลับไปสะกิดคอยเตือน อย่าได้ข่าวมาว่าสาวนา
สุดยอดบ่จ้ะพี่น้อง
แล้ว อาน้องเปือน ถึงแม้กี่ปีกี่เดือน ใจไม่เคลื่อนฟังข่าวเสมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กูสื่อไม่มือนี่กูท่านออกแค่คลิปอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ สุดยอดมาจากพี่น้อง
ไม่อาบน้ำเหมือนวันนั้นนะ
นี่
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
รายการ
อาบน้ำห้องน้ำค่ะ
ประชันเสียง
อ๋อไม่เหมือนวันนั้นนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มายังไงคะเนี่ย
ลอง cover
อ๋ออยู่นี่แหละจ้ะอยู่สระบุรี
อยู่ใกล้ๆนี่เหรอคะ
จ้า
นั่งขับมอไซค์หรือรถยนต์มาคะ
มอเตอร์ไซค์
โอ้ เก่งมากเลยค่ะแม่ นี่แม่ขับมอไซค์มาจ้ะพี่น้อง
มากับ ดูทุกวันจ้ะ
สุดยอดเลยค่ะ เดินทางกลับปลอดภัยนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ผู้ใด นั่นผู้ใดวะ
ค่ะพี่น้อง
นี่
ไปจ้า สวัสดีค่ะ
นี่แหละก่อนสิลองเพลงเหยียบประกาศจะเข้าก่อน
อ่ะ
ประกาศกุญแจ
ค่
เออ
เด้อนี่
ะ
เออผู้ใดเห็นเอามาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นเสีย
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเก็บได้จะยุ่งหมอชิดคนละวะ
โอ้ยนี่เนี่ย
จ้าพี่น้อง
เจ็บใหญ่กว่าชิ้นเรียนประกาศอย่างที่
มาไกลไหมคะ
จากแจกความแน่มาเบิ่ง
อ๋อ ไม่ไกลนะคะ
ว่ามันเห็นเสียงอยู่นี่
นั่งรถยนต์มา
อาแดงของอ้ายนี่
โอ้ นี่มาไกลเลยค่ะ
จับมือนะค่ะ
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะมาจากสมุทรปราการเหรอคะ
ปลาหมึกกินไม่ได้เลย นั่ง
จ้า
โอ้แล้ว
ปลาหมึกเด้อ
เมื่อเมื่อคืนนี้
สาวปุ๋ยสาวปุ๋ย
ปิ้งปลาหมึกขายนะจ๊ะ
แม่นจ้าแม่นจ้า
ว่ามันปิ้งสังกะสี
<laughs> ขอบคุณจ้า
ยังว่าจะเอาเขียวแต่จะได้จะมาดำแค่
แม่เพิ่นมาจากสมุทรปราการเนาะจ้ะพี่น้อง มาสระบุรีเลยจ้ะ
แล้วบอกขึ้นไปรับไปนอนเราเบิ่งหลายเรามักหลายนี่นี่
เบิ่งคลิปตลอดเลยบ่จ้ะบ่ได้หลับได้นอนเลยเนาะจ้ะ
แม่ค้าแม่ค้าขายมะม่วงกันไหม
ช่องลงท้ายด้วยลำเพลิน Official คือเบิ่งหมดเลยบ่จ้ะ
มาทางหน้าห้านพี่ได้เร็วๆเอฟซีไปสิเมา
รักแต่เจอกันอีก
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะจ้ะแม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปหาคุณพ่อเฮาเนาะจ้ะ
กับช่วงรายการเบ้าหน้าพาเพื่อนพี่น้องเขามาสู่ภายในนะครับเมื่อนี้เสียงกีฬากระเหียบ
สวัสดีจ้าพ่อ นี่ เอฟ ซีสระบุรี
อุ้ย อยู่ไหน
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ตามมันแกมือแรก
พ่อตัวจริงแล้วเป็นยังไงเนาะจ้ะพ่อ
งามครับ
งามค่ะ เดี๋ยวตอนน้องแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วจังจะงามกว่านี้จ้ะ
เสียนนท์ล่ะ
เสียนนท์อยู่หน้าเวทีจ้ะพ่อนั่นน่ะ จ้า
โอ้
<laughs>
ทุกคนนะเด้อ
อ่าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า จ้ะพี่น้อง
ในใจอยู่
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงเฮาหลายแฮงจ้ะพี่น้อง
เอาแล้วขึ้นว่ากูเสียอ่านออกสติระบาด
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ก็แล้ว
นี่พ่อเพิ่นบอกว่าน้องปั๊บปุยลุยเนาะจ้ะนี่ปุยลุยคือฉายาของอุ๋งอิ๋งตั้งให้นะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ่อมาจากไกลไหมคะ
จริงๆอยู่อุดร
จริง ๆ อยู่อุดรอ้าวแอดมินก็เป็นคนอุดรค่ะพ่อ พ่อเป็นคนอำเภอไหน
อยู่สามพร้าว
สามพร้าวหนูบ้านผือจ้ะพ่อ ครับปกติอยู่นี่บ่จ้าพ่อ
ลูกค้าท่านไหนที่จอดรถบน รถยนต์นะครับไว้ที่ไทยวัสดุ
พอดีลงมาหาลูกสาว
อ๋อมาหาลูกสาวก็เลยได้มาเบิ่งบ่จ้ะ
ช่วยเอารถออกด้วยนะครับเพราะว่าทางห้างจะปิดสองทุ่มครึ่ง
ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อขอบคุณหลายๆจ้ะ
นะครับยังสั่นรถเพิ่นเสียออกเพราะใดเด้อ
ได้เบิ่งแต่
รถรถพี่น้องท่านใดที่จอดนะครับ
ได้เบิ่งแต่ใน
เบิ่งแต่ใน YouTube กับไอ
อยู่ที่ไทยวัสดุนะครับให้ไปเอารถออกด้วยเพราะว่าห้างจะปิด
้ Facebook แม่นบ่จ้ะพ่อ
ครับก็เลยมาเบิ่งจริงๆว่าสิเป็นจั่งใด
สองทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวรถออกไม่ได้
เบิ่งเป็นเป็นเห็นชัดบ่ล่ะจ้ะพ่ออยู่ไกล
มา ลูกหลาน อาจารย์มาศูนย์เอฟไมเนอร์อาจารย์มาเม็ดเล่พาพี่น้องมัน
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ปังๆอยู่แล้วเนาะ
ยาวๆ
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าจ้าพี่น้อง แอดมินก็สิขอฝากวันที่ยี่สิบ
เอ็ดเอ็ดท่าไหนมาเนี่ย
เจ็ดมื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นแอดมินขอฝากจบแบบบ่เท่แน่เนาะจ้าสวัสดีค่ะฝาก
ให้กำลังยังให้กำลังใจน้องปั๊บ
เพื่อนอนคนเดียวเปลี่ยว
อ้ายขอบคุณมากค่ะ พรุ่งนี้แอดมินฝากจบแบบบ่เท่ตอนเก้าโมงแน่เนาะจ้า
ได้เลย
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า เดินทางกลับปลอดภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หวนคิดถึงความหลัง
อาจ้าพี่น้อง
แต่รักยังบ่แตกหักยังหวานช่ำซื่นอุรา
แอดมินขอฝาก พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเนาะจ้ะ
และเดี๋ยวนี้เปรียบดังฟาง
มื้ออื่นเวลา เก้าโมงตรงเนาะจ้ะ
มีเมฆใหญ่ใดมาบัง
จบแบบบ่เท่เนาะจ้ะพี่น้อ่ง
พี เป็นคนผิดหวัง
ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่เอฟ
ได้นั่งเหงา
ซี สาวน้อยเพชรแพง
นั่งนอน
สติกเกอร์เหรอคะเดี๋ยวหนูเอาออกมาอีกรอบนึงถ้าหนูออกมาเดินขอได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาก่อน
ติดตามตลอดเลย
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คลิปนี้แอดมินก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินก็สิได้
อาลูกกระเตียนนับกันพี่น้องครับ โอ้เธอจ้าพี่มา